นี่ลูกค้า เนื้อจะผิดกับเมื่อกี้เลยเห็นไหม ก่อนอุ่น นี่เราไปอุ่นมาแล้วนะคะ นี่ เอาน้ำมาหล่อไว้ก่อน แว็กจะได้คืนตัวช้า ใส่ไว้แบบนี้เนาะ นิ้วก้อยอะสัมผัสดูก่อน แบบเนี้ย รักแร้เราร้อนแน่นอน เดี๋ยวเรารอเดี๋ยว เทสแบบนี้ก็ได้ อุ่นๆแล้วได้แล้ว อันนี้นะ บอกก่อนเป็นรักแร้ของผู้ชายนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ ทาแป้งลงไป ทาแป้งลงไป ทาแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ปาดลงไป ร้อนไหม ได้นะ อย่างนี้ แล้วก็ปาดลงไปแบบนี้ค่ะ ลูกค้า แบบนี้เลยค่ะ ปุ๊บ โปะผ้าลงไปค่ะ โปะลงไป ลูบลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหม ซึมละ แล้วเราก็ดึง อุ้ย ติดมือ สดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหม หลุดมาเลย เกี้ยง เกี้ยง หลุดจริงไม่จกตา เอาว่านหางทาได้เลย เย็นสบาย นี่ ของร้าน Chomin Shop เลยนะคะ นี่ เลยนะ หลุดจริงๆค่ะ ของในแบบเราเมื่อกี้ที่เราไปดึงมา สดๆร้อนๆ